อยากรู้ความต่างกันหรือเหมือนกันของโอปนยิโกกับโยนิโสมนสิการ เพราะว่ารู้สึกว่าหลายๆคนน่ะลูกศิษย์เรานั่นแหละ เวลาปฏิบัติธรรมมันทื่อ ผมสังเกตว่าโดยส่วนตัวแล้วนะ เขาขาดคุณสมบัติอันนี้ อยากให้พระอาจารย์ช่วยแจกแจงขยายความ โอปนยิโกกับโยนิโสมนสิการสองอย่าง
จริงๆไอ้สองอย่างนั้นมันใกล้ๆกันนะใกล้เคียงกัน มันกระทำเบื้องต้นกระทำที่ใจก่อน
ครับ
แล้วก็แสดงออกมาด้วยการกระทำจากการตีอัดจากการเข้าใจนั่นแหละ มนสิการเนี่ยมโนมนะเนี่ยก็คือกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย
ครับ
ยังไม่ได้ลงมือปฏิบัตินะแค่ฟังเสร็จแล้วก็สร้างก็เรียกว่าโดยสุตะ ฟังแล้วชัดเจนนึกออกชัดเจนพร้อมที่จะว่าจะกระทำออกมายังไงได้แล้วนะเวลาฟังธรรม บนศาลาบนอะไรแล้วแต่นะหรือเวลาเราไปแก้อาการในทางจงกรมนะ โยนิโสเนี่ยคือ น้อมเข้ามา น้อมเข้ามาแล้วก็ตั้งไว้ดีแล้วว่าจะทำอย่างนี้นะคือมโนกรรมมันสำเร็จแล้วนะ
ครับ
โยนิโสก็น้อมเข้ามาในใจมนะมโนนั่นแหละอยู่ในใจ
ครับ โยนิโสมนสิ
โอปนยิโกเนี่ยกระทำให้ออกมา
ครับ
กระทำเราเอื้อเฟื้อในการกระทำจากที่เราฟังเข้าใจมาแล้ว
ครับ
จากเรามนสิการไว้ดีแล้วกระทำไว้ในใจโดยแยบคายดีแล้ว จากนั้นมาเมื่อเราตีอัดได้แล้วเราก็ เอาวันนั้นแหละไปเป็นการกระทำ ในหัวข้อธรรมต่างๆสรุปแล้วก็คือมนสิการก็คือการน้อมเข้ามา ไว้ในใจโดยแยบคายดีแล้วนะโดยกำลังของสุตญาณการฟังการอะไรต่างๆประสบการณ์นั่นแหละนะ
อย่างเช่นเราทำความเห็นเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ห้า ที่มันมีลักษณะแตกต่างกันอย่างนี้อันนี้ก็เป็นโยนิโสมนสิการ
ใช่ทำให้ถูกต้องแต่ต้นก่อนที่เราจะลุยไปดูขันธ์ห้า
ครับ
เราต้องโยนิโสก่อนน้อมเข้ามาไว้ขันธ์ห้ามันมีลักษณะเป็นยังไงนะ เช่นว่าพุทธเจ้าท่านบอกขันธ์ห้าเนี่ยไอ้ขันธ์เนี่ยเราต้องดูว่าขันธ์แปลว่าอะไรวะ ขันธ์แปลว่าส่วน
ครับ
ส่วนเป็นกองบางทีเรียกว่ากองขันธ์ก็แบ่งเป็นกอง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  กว่าจะรวมมาเป็นตัวเรานะ มันมีอยู่ห้ากอง
ครับ
แล้วก็ค่อยๆฟังตามพุทธเจ้าไปกองที่เรียกว่ากองรูปเนี่ยกองรูปรูปเป็นไงในรูปวัตถุเนี่ยตีได้จริงเนี่ยคือกองรูป
ครับ
ในกองรูปมันจะมีกองนามอีก4กอง กองนามอีก4กองขันธ์ทั้ง4เนี่ยก็มีเวทนา เวทนาทางกายทางขันธ์แล้วก็หยิกดูที่พอเวทนาคือรู้สึกเจ็บลองดูมันมีนี่หว่าตรงนี้มีในเราเนี่ยเวทนาแปลว่าความรู้สึกทางกายนั่นแหละ เวทนาต่อไปก็มีสัญญาความจำเอาระลึกไปเมื่อวาน วันก่อนชื่อตัวเองบ้านตัวเอง อะไรต่างๆระลึกถึงการระลึกการน้อมนึกระลึก นี่ว่าสัญญาขันธ์
ให้เห็นลักษณะมันได้
เห็นลักษณะมันสัญญาจะเห็นว่าต่อไปสัญญาขันธ์เนี่ยมันไม่ใช่เวทนาขันธ์
ครับ
มันก็ไม่ปนกันมันอยู่เป็นสัดส่วนเป็น5กองขันธ์5นะ ทีนี้ถ้าเคยใครไปท่องเอาว่าแต่ท่องให้ได้จำได้เฉยๆแล้วไม่อยู่ในสูว่าโอ้มันคืออะไรกันแน่พอตีลงปฏิบัติเป็นโอปนยิโกมันก็ทำไม่ได้นะเพราะมันคลุมเครือมันไม่ชัดในอัดมันไม่ฟันเป๊ะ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 นะเรียกว่าตามันไม่ใส มันประกอบด้วยการขุ่นมัวปัญญานั่นแหละนะตาหมายถึงว่าตาปัญญานั่นแหละ
ครับ
มันไม่ชัด มันก็เลยปนเดาปนอะไรไปตามเรื่องไป ถ้าไม่คม เดินช้า
ครับ
เดินปัญญาช้า
อืม เรื่องของ โยนิโสมนสิการที่พระอาจารย์ว่าเนี่ยมันเป็นการกระทำทางใจเนาะเป็นการว่าเราจะเห็นลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ และทีนี้เมื่อเป็นโอปนยิโกเนี่ยมันมีคำว่าน้อมเข้ามาใส่ตนเนี่ยแต่น้อมเข้ามาใส่เนี่ยใส่แล้วต้องให้มันเคลื่อนให้มันปฏิบัติ
ให้ปฏิบัติให้เป็นผล
ไม่ใช่ว่าน้อมมาใส่ไว้เฉยๆ
น้อมมาใส่เฉยๆคือมนสิการนั่นแหละน้อมไว้ใส่โดยแยบคายโดยดีต่อไปโอปนยิโกเนี่ยกระทำให้มากรรมมาคือกรรมทางใจคือมโนกรรมกรรมทางวาจากรรมก็เป็นการกระทำทางวาจาทางความพูด
อืม ครับ ครับ
หรือสุดท้ายก็ถึงการปฏิบัติถึงกายกรรมนั่นแหละ
แสดงว่ามันปรากฏอยู่ที่กายที่ใจจริงๆเพราะว่าปรากฏด้วยการกระทำ
นั่นนะ
มันไม่ใช่ปรากฏแบบว่าโยนิโสมนสิการว่าเราทำไว้เฉยๆ
ทำมาเฉยๆบางทีก็โอ้นั่งเรียกว่ารู้ธรรมะเยอะ
อืม
โยนิโสโดยแยบคายแล้วแต่ไม่กระทำสักที
อืม
กลายว่าไม่เห็นนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างไม่ได้ทำให้เกิดขึ้น
อืม
แต่จำได้หมด
ครับ
จำได้หมด กิเลสมันไม่กลัวแล้วอย่างนั้น
ครับ
จนกว่าจะทำ จะเจริญสติเห็นมีปัญญาเห็นขันธ์ห้านั่นแหละมันถึงจะเห็นถึงจะละกิเลสได้
หลายคนหลายท่านเนี่ยถ้าศึกษาอย่างเดียวแล้วเพียงแต่มนสิการเนี่ยแต่ปราศจากโอปนยิโกให้ปรากฏขึ้นในกายวาจาตัวใจตัวเอง แต่แสดงว่ามาไม่ถึง
มาไม่ถึง
ไม่ปรากฏ
ทำอย่างนั้นก็ กระสติมันก็สติมันไปโยนิโส
ครับ
สติมันโยนิโสโยนิโสนึกตั้งไว้ในใจตั้งไว้โดยดีตั้งไว้ในใจโดยดีตั้งไว้ แต่ว่าโพชฌงค์มันจะจบกันแค่สติ
อืม
สติโพชฌงค์นะสัมโพชฌงค์แหละมันไม่มาถึง คือเรียกไม่มาถึง
ธรรมะอะไร
ธรรมวิจยะ
ครับ
ธรรมวิจยะนี่บางคนเข้าใจผิดนะคิดว่าธรรมวิจยะแปลว่าจำแล้วแจกแจงไม่ใช่
อืม
การแจกแจงในนามรูปนั่นคือธรรมวิจยะฉะนั้นสรุปแล้วมันต้องมีญาณถึงเห็นนามรูปถึงจะเข้าสู่ธรรมวิจยะได้
อืม
ตรงนี้พลาดกันเยอะนะ
อืม
คิดว่าเมื่อโยนิโสตั้งไปแล้วก็อย่างนั้นแหละไม่ไปโอปนยิโกไม่ทำให้เกิดขึ้น
อืม
แล้วจะเอาธรรมะต่างๆธรรมะแห้งๆธรรมะในกระดาษไม่ได้มัน กิเลสไม่กลัวกระดาษ กิเลสนะมันกลัวการเห็น
อืม
เราเห็นมัน ก็จะจบกันแค่นั้น ฉะนั้นถ้า สติที่ไม่ตั้งอยู่ในองค์กรรมฐานก็จะเป็นสติอย่างที่พระอาจารย์พูดบ่อยๆนะสติสมุทัยสติพาทุกข์พาหลง
ครับ
พาอยากพาได้นั่นแหละ จนไม่รู้ว่ามันมีอะไรจะเอาได้หรอกมันเป็นอนัตตาหมดที่สุด สุดแล้วโอปนยิโกก็คือกระทำให้เกิดขึ้น นะที่ กายวาจาใจนี่แหละ ก็โอบล้อมนะพระอาจารย์ชอบนึกว่าโอปนยิโกมันเหมือนก็โอบล้อมคือให้มาเกิดประมวลขึ้นในขันธ์ห้าเรานะเห็นทราบชัดมัน
ภาษาโบราณก็มาให้ปรากฏในกายทวารมโนทวาร
นั่นนะ
นั่นแสดงว่ามีแล้ว
มีแล้ว
มาปรากฏแล้วมาปรากฏเพราะการกระทำ
สรุปแล้วถ้าสรุปง่ายๆก็คือมนสิการคือทำในใจว่าแยบคายมนะมโนนะแล้วต่อไปก็ทำออกมานะโอปนยิโกไป แล้วทำไมถึงถามตรงนี้นะ
เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้ภาวนา
อ๋อ
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับไอ้ธรรมทิฏฐิญาณอะไรพวกนี้ก็คือว่าทำเบื้องต้น เพราะว่า
ญาณห้าเบื้องต้น
ครับหลายคนหลายท่านเนี่ยขาดจริงๆนะพระอาจารย์ขาดตรงนี้ ทำให้การ ไม่ปรากฏใน
ไอเราสอนแต่โลกุตระอย่างเดียวเนาะก็ลืมไปว่าญาณเบื้องต้นห้าญาณนั่นก็สำคัญเหมือนกันนะ
ตระเตรียม
ถ้าเตรียมไว้